สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กับเช้าวันพุธ วันพุธที่ 25 วันคริสต์มาส พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง ตอนยามเช้าๆเลย มื้อนี้อุณหภูมิก็ 14 องศา เช้าวันพุธวันที่ 25 วันคริสต์มาส 2024 เนาะ อากาศยามเช้าๆ ตอน 6 โมง อากาศก็เย็นหนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย 14 องศามื้อนี้ เช้ามื้อนี้ 14 องศาเซลเซียส ดูแลสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อนก็น่าสิหนาวคือกันแหละเนาะ เพราะมันฮอดฤดูหนาวแล้วของบ้านเฮา หนาวสิเป็นเดือนแล้วแหละ อุณหภูมิก็คันตอนเช้าก็ต่ำสุด 13 14 องศา ยังบ่ได้เคยลดลงกว่านี้เนาะ แต่แค่นี้ก็หนาวพอแฮงเลย เขยหล่าก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องคนท่านผู้ชมทุกๆท่านมาหาขุดกบขุดปู หาขวัดขุมเบิ่งเขียดตามขุมเนาะ มันหนาวมันอาจสิลงอยู่แถวขุมเขียดก็ได้ ขุมที่เฮาขุดไปแล้วนะเนาะ มันอาจสิลงอยู่ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเบิ่ง ลงท่งอีกแล้วมื้อนี้ บรรยากาศเย็นแฮง เย็นเย็น เย็นเฮาก็เย็นเข้าฮอดกระดูก ความเย็นความหนาว มาหาเบิ่งกบเขียดตามขุมพี่น้องมื้อนี้ ปีนี้ยังบ่ได้ขวัดจักเทื่อ สิมีบ่ อากาศกะ โอ้ย ลงมาท่งแฮงกะหนาว แฮงกะเย็น ต้องหาขุดออกกำลังกายคันแบบนี้เนาะ มาลุ้นเบิ่งฮูนี่พี่น้อง ขุมนี่เนาะ มีบ่ ส่วนหลายยามหนาวมันสิเข้าขุมเด้เขียด เออ มี มีพี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ นี่ <laughs> โตใหญ่เด้ โอ้ย พี่น้องนี่ เขียดฮูแรกเฮา ขุมแรก ขุมแรกแหกหมาน โตเดียวเนาะ ไป ฮูนี่ก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง ขุมนี่เนาะ <laughs> ขุม ขุม นี่ ขุมละโตบ่ ขุมละโต เห็นอีกแล้ว โอ้ มีขุมเลยมีเขียดเด้อ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เฮาเอาอันเสียมลงสับเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง เฮาก็บ่ได้จกมั่วเด้ เฮาก็ย่าน นี่ ขุมละโตก็เอา ขุมเลิกๆ แนวนี้แฮงบ่พลาดพี่น้อง ลงไปขึ้นบ่ได้โลด ขุมเลิกปานนี้ นี่แหละ นี่ลงไปเห็นอยู่ จับลงไปบ่ถืก นี่ โตเดียวบ่ เออ มันส่วนหลายมีขุมละโตเนาะ
ก็เห็นหน้าบักหล่าทาง <laughs> ป้า นำเพาะมาจนได้ ลูกชาย
เก่งเลยเนาะ โอ้
จบเฮ้ย
เลิกขนาด
คันเลิกมันมีบ่กบ
บ่เป็นจักเลย
กบมีแต่โตตื้นๆในกบนี่แต่เก่าค่ะ
ลองเบิ่งก่อนจักบาท ได้ขุดเลย กะปูก็เอาติ คันมันได้
สบายดีพี่น้อง
เจ้าไปไสก่อน เจ้าสิไปไส
หาเพาะ
บ่
อย่าเฮ็ดเพาะ เพาะ อย่าถาม อย่าถาม
เออ บ่ถาม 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 อีหยัง
ยับออกอีก บักหล่านะ
โอ้ย สงสัยเขาเจ้าแหย่เบิ่งแล้วมันเลิก แล้วเขาเจ้าบ่ขุด มันก็เลิกคือว่า
ส่งอยู่บ่เฮ้ย
มันเลิก เฮ็ดอะไรลูก เดี๋ยวมาพ่อเบิ่งฮูนี่ เบิ่ง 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 ไป มา
มาเสียมนะมา
โอ้ย
งูน้อยกับตัวน้อยเด้อกะปู คันหยัง โอ้ย รู้จักฮอดขอกฮอดคัน หมดโถปุ่มมือ
คัน
อีหยังไฟเฉยนี่ มันหมู่เบิ่ง น้องเพิ่นบ่อยเบิ่งเอ้ย พะหน้าไอ้หมู่ นี่นะน้องเห็นบ่ จอบลงมาเลยๆ เด้อเฮ้ย ไก่ เห็นนะ ปูฟอยังอยู่เทิงพู้น
โอ้ย ปล่อยงัวปล่อยควายแล้ว
ปูฟอยังปล่อยงัว เอ๊ะ นี่ฮูนี่
ฮูอยู่
ส่งคืออยู่ได้นี่ บ่มีไผเห็นได้นี่ นี่ พี่น้องนี่ มีรถนี่ มาข่อยขุดเลย
กบหรือเขียด ไหนลูก ไป
ไก่พี่น้องนี่นะ มาไว มาไว เฒ่าทานี่ ใส่เพาะมา มึงดูนี่ เพาะขุดด้วย กบไปจัง
ไปให้แม่ขุด เอา ไปขุด เดี๋ยวขุดโลด เอาเบิ่งสิขุดเถิงอยู่บ่
อย่ามาใกล้ติละ นี่บ่เถิงเนาะ นี่แหละนี่ เอาออกหัวสิถึก
ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย อากาศหนาว พี่มาหาพ่อพี่
มาเลยนะ ฮ้องเอาน้องเลยลูก
ย่างไปลัดน้องดู ให้น้องเบิ่งดูได้หยัง
ไปอ้างน้องไปทำได้จบเนอะ
ไป
ได้จบดังแข็ง
เป็นตาเถิงบ่ ฮูเลิกเนาะ
ดินอ่อนแล้วฮูเลิกเฮ้ย
หยังลูก โดย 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 เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใดลูก
สุดแล้วลูก
สุดเลย เอ้า มีหยังบัดนี้
บ่มีฮอดหยัง
โอ้โห หยังลูก ฮะ
สุดซื่อ
เก็บผักกะแยงเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้
มาอีหยัง บ่ทันได้ <laughs> ไปใส่ก่อน
เอากะปูแล้วมันจั่งแซ่บ
ดำไปใส่ไก่ ดำไป
เฮ้ย น้องถือเสียมเนี่ย ถามหาเสียม
อันนี้ไง
เสียมโตผมมันใหญ่ มันสิสับตีนลูก
เสียมมาทำอยู่เฮือน ปะ เมือเอาปะ
เมือเอาอยู่เฮือนเด้อ
ไป เบิ่งอย่าเหยียบ
ไป ไป ไป
เดี๋ยว ผักกะแยงคอก่อน
มาพ่อถือมา หนักบ่ นั่นพี่น้องเอ้ย มันก็ได้กะปูสองสามโต ไป คันนั้นน่ะปล่อยโลด เห็นอะไรลูก เออ ย่าง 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 โพดเนาะ
เก็บหมูใหญ่บ่
โอ้ เขียดน้อยนั่นแหละมันแซ่บเนาะ
เนี่ยมึงดูดิ
เขียดน้อยแล้วมันแซ่บ
ขุดลูกขุด
มันบ่อันนั้น มันหนาวแล้วมันบ่ติดเขาว่า
ชวนตะไคร้ลงมาเยื่อง ผัดบ่ หมอไก่ผัดบ่นอนนำแม่ใหญ่ มาเยื่องเขียดน้อย ผู้เดียวผัดบ่อยากลง ย้าน
หาเสียมกูคือบ่เห็นซะ
โอ้ เอาเสียมผู้
เบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่ง อาบน้ำให้เป็นพาน้ำลงมา ไปมั่วลูกละ
ไปเห็นอยู่ไสสะปะ
นี่นะ หัวหน้าเขาจะเคาะนี่
ข้านี่นี่
พอบอกว่าเห็นหลังจะแซวลงมาบ่เลยทะเลกลับคืน อ้าวมาเสียมกูน่ะ
หาอีกพี่น้อง ลูกชายเมือแล้วบัดนี้ ชายเมือแล้วก็มีโอกาสได้หาเต็มที่อีก โอ้ มี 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 พี่น้อง มี หาไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง แกงเขียดใส่หน่อไม้ เขียดน้อย โอ้ เขียดขาค่ำอันนี้ เขียดขาค่ำหรือว่าเขียดหยังเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเขียดขาค่ำนี่ ขามันสีเหลืองๆ หาไปใส่เขียด หาไปใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ โอ้ มีอีก โอ้ สามโตเลย ขุมนี้สามเลย ขุมนี้ นี่ สามโต คุ้ม คุ้มพี่น้อง ขุมนี้ได้สาม มาเลย หมานเลยบางนี้นะ ได้กบอีกแล้ว คนมันหมานพี่น้องเอ้ย บ่หาแต่แหย่เนาะ
สบายดีเนาะ
ซ่อนบ่ บ่หาแต่แหย่
สบายดี เอาไก่ ถือเอากบ เบิ่ง เอาว่าปูนี่
เลาะ เลาะพี่น้อง
เอาว่าปู
เลาะ เลาะ เลาะ
โอ้ ขี้ตม ขี้ตม บ่เอาช่างคันบ่สินะ
เอาปูเฮาพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่ ฮูหนึ่ง นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง ตีนนี่ ซ่อนหั่นได้ไหม บ่มีสาระเลย เออ เอาปูนี่ครับ
มาโลด บ่มีบ่ฮูนี่ โอ้ กบ เออ กะปูงามอีหลีโตนี้ ตำป่นกินกับผักชีลาว
โอ้ มา มาแจกเลย งัดก้อนชุด มีอบอยู่ ดีๆ ได้ เอาดีๆ ได้ เอาบ่ดี ให้ตัวขุดได้
มีแล้วบ่มีไก่
โอ้ย ขาดขึ้นไปไกล
นี่พี่น้องผลงานเฮา ได้กะปูมาป่นเนาะ เมือแกงใส่หน่อไม้พอดีเลย ได้กะปูกับเขียด เมือแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง กะปูประมาณ 10 โต เขียดก็ประมาณ 10 โต พอดีไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ มากับเขยหล่า สบายดี